ดีครับอยู่กับช่อง E FORCE Channel แล้ววันนี้อัปเดต Grow a Garden อัปเดต โดดลงน้ำไปก่อนเลย
ชายชาวอังกฤษวัย 31 ปี ที่มีชื่อว่าแดนแบน
สไลเดอร์นี้มันทำอะไรได้
เหลืองแอฟริกันขนาดตัวใหญ่
โอเครู้แล้ว <laughs> ผมอยากได้แรคคูน
เลยและเลือก
ก็ต้องบอกกับเจนเดลแปลว่า
ตัวนะครับได้เสียชีวิตลงโดยการบาดเจ็บอย่างรุนแรงถึงแม้จะไม่เห็นที่เกิดเหตุก็ตามคุณหมอพยายามแต่ก็ช่วยไม่ได้บาดแผลดูเหมือนจะลึกเกินไปอ่ะดูไปกับกรงเล็บไดโนเสาร์น่ะนี่มันสัตว์นักล่าชัด
พีท แล็ก พีทแรคคูน
แน่นอนเลย
พีท
สนุกไหมหนุ่มโอเคผมจะไม่คุยกับมันแล้วนะช่างเถอะนี่เพิ่งจะแค่การทดลองแรกจาก7การทดลองระหว่างมนุษย์ปะทะสัตว์เท่านั้นต่อไปเป็นตาของนักกระโดดสูงเบอร์หนึ่งของโลกพูดจริงสถิติโลกกินเนสบุ๊กนะครับคนบนโลกนับ
ชึบ ชึบ
8,000 ล้านคนไม่มีใครกระโดดสูงกว่าเขาอีกแล้วและเขาจะต้องดวลกับเสือตัวนี้ว่าใครจะโดดสูงกว่ากันคนหรือว่าสัตว์ทีมมนุษย์ลุยเลยดูเจ้าสัตว์แสนสง่านี่สิครับคิดว่าคุณจะโดดได้สูงกว่ามันไหมพูดตรงๆนะถ้ามันได้4
เป็น อันนี้อันนี้อันนี้ ผิด
เมตรผมก็ได้ว้าวดูสายตาที่มองเขาสิมันประเมินคุณอยู่กันเหรอเนี่ยมันไม่พูดภาษาเราผมว่าเราเริ่มเลยดีกว่าเราจะใช้เนื้อนี่ล่อเจ้าเสือดูว่ามันจะโดดขึ้นไหมไหนแน่แค่ไหนโอ้มันอยากกินจะมาแล้วจะกระโดดแล้วจะกระโดดได้สูงแค่ไหน
นี้ เอา
พระเจ้าช่วย
ผิดอัน
ทีนี้ถ้าคุณจะกระโดดได้สูงกว่าเจ้าเสือผมอยากให้เป็นเพราะว่าคุณทำลายสถิติตัวเองผมจะไม่แขวนนี่ไว้ที่3
น่าจะต้อง
เมตร 28 เซนแต่ว่าจะแขวนไว้ที่ 3 เมตร 73 เซน
ขออีกรอบนึงได้ไหม กำลังใส่หูฟังอยู่เลย เทรด อันไหนดี เอาดิโก้ อยากได้ดิโก้ ดิโก้ เย้ it's when the taco ทำไมไม่มีเสียงดิโก้เลย กูฮะ เพื่อ อยากได้ยาคูน่า เอาเข้ามาทำไมอ่ะ ซื้อก็ได้ เอาโคนเข้ามา แต่ว่าเขาเอาเอนเดอร์ ไออ่านบ่ออก นั่นไง เพิ่งเดินออกมาเอง ฮ่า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 พี่และคูณไออยากได้และคูณดีเจรู้เลยคืออะไร นั่นไง ทำไมไม่มีเสียง
ไม่ได้นะพ่อกับแม่มาทำงานนะ
10 นาที 3
อ่ะ
เฮ้ย master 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 ถ้ามีอีกอันนึงนะ
พ่อทำงานแล้วไง
เราได้
แล้ว
ยินเสียงดังแปะได้เลย ถ้ามีอีกอันนึงเข้ามา
ไปเรียน ไปเรียนหา
Lucky I can sick ฮะ
เอาเงินที่ไหนไปเรียน
ฟิกฟิก อ่านผิด
แล้วไปเที่ยวเงินจากไหนไปเรียน ฮะ อ่ะ หรือว่า
กอลลี่กอลลี่เย้กอลลี่กอลลี่กอลลี่
ไม่ได้แต่ไม่ให้เงิน
โย เออ
เข้าใจไหม
โอ้ เออ นี่ไง เย้ lollipop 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 lollipop
ยายไม่ได้อยู่ไปตลอดแต่เขาทำให้ตลอดเราต้องทำ
lollipop ได้โปรดเอาเข้ามาอีกอันหนึ่ง
เริ่มทำได้แล้ว
หนึ่งอันเองเหรอ น้อย
ไป 400-500 คัน แต่คันนี้เป็นคันเดียวที่เซตเห่าใส่นะครับ แล้วก็เจอเขาอยู่เพื่อเป็นการปลอบใจคนที่โดนเจอจะได้
ไปดูกัน
Lenovo Legion Project I นะครับ พร้อมขุมพลัง Intel Core
ตอนไหนก็ว่าดู
รถตัวนี้แรงมากยังเหลือคนให้หาอีก 4 คนไปกันต่อครับ
ใกล้จะอัปเดตแล้วเลย
ขุมพลัง
สิวะ
แผนที่ของสุสานรถนี้เราจะไปทางฝั่งนั้นไปทางรถบัสว่าจะเจอใครไหม
โน เหลือแค่10 กว่านาที
โอเคเราได้แผนแล้ว
ระบบเทรดก็ใกล้จะเข้ามาแล้ว
โอ้เซตเฮาใส่คันนี้
และ Summer Egg
คันนี้เหรอ สวัสดีครับเป็นใคร
Common Summer Egg
เปิดประตูให้เราก็ได้นะไปสองเซฟมือขึ้นมากเลยเสียใจด้วยแต่คุณอด50,000 เหรียญ
เน็ต
แต่ไม่ต้องห่วงโน้ตบุ๊กตัวใหม่เครื่องนี้จะทำให้คุณผ่านไปได้ในทุกอุปสรรคด้วยพลังของ
ก็ยังดี นี่ไง
Lenovo และ Intel ข้างใน โอเคไปล่ากันต่อไปรถ
ถ้า Easter egg
เจ้าหมาเกือบจะได้เจอคุณนาวิกเข้าแล้ว จริงๆผู้ชนะสองคนที่เหลือก็ออกจาก
เด็กบลู
ยินดีด้วยที่ได้แบ่งเงิน 50,000 เหรียญกันนะครับทีนี้
โอ้จึงไหนก็บลู
ถึงการแข่งขันระหว่างมนุษย์กับสัตว์สุดแสนบ้าคลั่งนี้
ฮะ ตรงนี้
แข่งขันสุดท้ายแล้วชีต้าตัวนี้
เอาอันนี้มาใส่ให้หมดเลย
ใครจะชนะโอ้ชีต้าไม่เป็นไร
โอเค
เสือชีต้าครองบัลลังก์สัตว์บกที่มีความเร็วที่สุดในโลก
ไม่ใช่ไม่ใช่
มากๆถึงขนาดมนุษย์ต้องใช้ความ
เอาไปเอาไป
มาแข่งถึงจะสู้ได้ครับ ผมก็เลยเอารถ
นั่นแหละนั่นแหละ
แค่หนึ่งแต่ถึง
เอาไปเอาไป
เอามาชนะมันเริ่มต้นด้วยรถกอล์ฟ
เอาไป
ชีต้า
เอาไป
ต่อไปพวก
เอาไป
2
เอาไป
1ปล่อยเสือชี
โอ้ย เอาไป
โอ้
เอาไป
โอ้
เอาไป
มองไม่เห็นไปแล้วด้วยซ้ำเนี่ยเจ้าชีต้าก็
อีกนิดเดียว
อยู่ครึ่งทางอยู่เลย
เฮ้ยใกล้ โอ้โอ้ เต็มแล้วโอ้ โอ้ โอ้ เออ จ้าสลึก ติดเลยติดติดติด ติดเยอะๆ อืม อืม ติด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  ราคาเพิ่มเท่าไหร่ The number
ดูอะไร
the number for people
นนท์ซีรีส์
war ทัดเหรอ
รู้อย่างอันนี้ดูอย่าง
So เอ็ก หาไม่ออกสักอัน Not ทุกตรง อายุ ที่ ไม่ใช่
อีกไม่ไกลจะพ้นเขตป่า แต่อาการเพื่อนเองกำลังแย่ มากับข้าก่อน ข้ามีที่ซ่อน นนท์และคนอื่นๆ ตามภูผามาเรื่อยๆ ก่อนพวกเขาจะได้กลิ่นฉุนประหลาด
ทำไมไม่ได้ยินเสียงเพลง
ที่ขึ้นกระจายอยู่ตามพื้น จนเจ้าเอี้ยงร้องทักเพราะแสบจมูก
เอ้า
ซึ่งภูผาก็บอกว่าตนเป็นคนปลูกไว้เอง
ทำไมมันไม่เต้น
มันเป็นสมุนไพรที่มีกลิ่นเฉพาะตัว
It made the taco
ทำให้พวกยักษ์ไม่เข้ามาใกล้เลย
Alright sky taco
พอมาถึงกระท่อมหลังเล็กของภูผา
T is cry
เขาก็ค่อยๆวางแผนรออยู่
and do it and call to right.
โดย มีวาดจันเรียกเข้ามาดูอาการ
It's when the taco is when the taco
วาดจันค้น ดูในย่ามของแขก
I is the taco.
เธอหยิบถุงสมุนไพรหลายถุงขึ้นมาดม ก่อนไปยื่นให้แก่นแก้ว
เอาไปต้มค่ะ
OP สต็อก เอาแครอทเข้ามาอันนี้ก็ไม่เอา
ไปหาแผ่นไม้มาข้าจะใช้ตามแผน
ทุกคนรีบทำตามที่วาดจันบอก พอเธอหันมา ก็เห็นนนท์กำลังทำหน้าเครียด
Dragon fruit thank you
จึงบอกให้เขาออกไปรอข้างนอก
Thank you สำหรับ dragon fruit 3อัน
เจ้าเอี่ยมย้ำอีกครั้ง
beanstalk
เพราะนนท์เอาแต่ยืนนิ่งไม่ขยับ
2 อัน Ember Lily
ฝากเพื่อนข้าด้วย
2อัน Sugar ถ้ามี Burning Bud นะ จะ ดังเปี้ย
หัวแข็งจะตาย
เออ
อะไรหรอกแน่ เจ้าเอี่ยมพูดปลอบ
หูฟังแทบหลุด
ให้นนท์คลายกังวล
แล้วมันก็หลุด
จะเข้ามานั่งลง
โอ้ my god ลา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 
กำลังช่วยดู
เขาจะเพิ่มอะไรกันนักกันหนาเนี่ย
ให้เพื่อนเอง
เฮ้ย ในอัปเดตนี้เขาเอา master sprinkler มา5อันโคตรเยอะเลย ถ้าเขาเอา godly เข้ามา
มองสหายที่อยู่
Ender Strawberry อีกแล้ว โอ้ my god
โทษตัวเองอยู่เป็นแน่
โอ้ my god
กำลังซึม
ว่าโยนอะไรไม่เห็นดู
โคตร OP
หาเรื่องคุย ซึ่งภูผาเองก็ร่วมมือเป็นอย่าง
ตังหมดกับอัปเดตนี้แล้วมั้ง
รู้เรื่องไหม
ไม่น่าหมด
ที่นี่ได้ ถึงข้าจะ
จริงๆด้วยจริงๆ
ไม่มีผี
ใครอยากอยู่ร่วมกับครึ่งคนครึ่งผี
มันไม่มีผีมันเป็นเรื่อง
ระเหเร่ร่อนย้ายหมู่บ้านไปเรื่อยๆจนมาเจอป่า
เพื่อ
เป็นผีเลยใช่ไหม
เอสเว
ผีหลอกเลย
ลตาโกผีหลอกวิญญาณหลอน
เอาเป็นผีหลอกเลย
ผีหลอกวิญญาณหลอน I am not อ่านไม่ออก เอ้ย lollipop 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 โอ้โห
ไม่หลอนเลยใช่ไหม
อันนั้นก็เกินครับพี่มันเกินมันเกินมันเกิน
2 ชั่วโมงที่แล้วผีวัว
มันเกินไป
ยังไม่เคยดู
เกินไป
ผีวัว
อุ้ย10อันเกินไป
ผีหัวขาด
lollipop 10อันก็ซื้อ10อัน ก็จะเป็น100,000 ล้าน
หน้าที่กรีดยางช่วย แต่มาได้สอง
2 OP
ไปแล้ว
เอาอีกแล้วเหรอ จะให้ผมตังหมดอีกแล้วเหรอ
ทำให้แกเจ็บ
โดดโคตรสูง
ส่วนยางคนเดียวไม่ไหว
Bamboo OP bamboo
แต่เพราะคนแถว
ก็ OP จริงๆ โอ้ my god อย่างนี้ต้องไปแคปรูปซะแล้ว
พี่พลอยโทรมาแล้ว พี่พลอยโทรมา
จนเจอกับ
ต้องมาดูแล้ว
ทำไมไม่โทรไปคุยกับพี่พลอย
ที่กำลังหางานอยู่พอดี
อุ้ยเพิ่มต่อเนื่องแล้วป่ะน่ะ
ทำไม นะ
เฮ้ย
ด้วยความที่
ก็คุย
bamboo 27ถ้าเพิ่มทีละ 10ถ้าเพิ่มทีละ 10บอกแล้วมันจะโคตรเยอะ170
คุยพี่พลอยเหงาไม่มีเพื่อน พี่พลอยอยู่กับปู่กับย่า ไม่มีเพื่อนพลอยอยู่
เอ้ย 270
ก็โทรไปคุยกับพี่พลอยด้วย
ซึ่งเป็นเวลากรีดยาง ทั้งสองก็เข้ามาในสวนยาง
The Cooking
พร้อมไฟฉายที่คาดไว้บน
หรือว่ามันอ่านว่าอะไร
สว่างในสวนยางที่มีแต่ความมืด
ผมเป็นแค่เด็กคนหนึ่ง
ขจรกับลุงเพชร แยกกันกรี ไล่ไปตามแนว ซึ่งดูแล้วน่าจะใช้เวลา 3-4 ชั่วโมงกว่าจะเสร็จ
เนี่ย ว่ายน้ำเล่นไปเลย เย่อัปเดตแล้ว อัปเดตอัปเดต
ขณะที่เดินกรีดยางลึกเข้ามาเรื่อยๆขจรก็ได้ยินเสียงฝีเท้าคน
no ทานคอหายไปแล้ว
เดินย่ำอยู่ไกลๆ ตอนแรกเขาคิดว่าเป็นลุงเพชร แต่ก็เห็นแกเดินนำไปไกลแล้ว
อยากให้ทานคอกลับมา ยังไม่ได้คิดคาปเลเต็ดคิสเนะเลย ช่างมัน ยืมคนอื่นก็ได้
เสียงสวบซาบดังใกล้ขึ้นมาทุกที
ยืมแล้วก็บิด หยอกเล่น
แสงไฟฉายก็หรี่ลง จนสลัวแทบมองอะไรไม่เห็น
มันคืออะไรอ่ะ
ก่อนที่มันจะดับไป
มันทำยังไงอ่ะ
เฮ้ยใครวะ
โปรดเถิดเจนเดล โปรดเอาเข้ามา
คนไม่สวมเสื้อเดินผ่านไปไวๆเรียกก็ไม่ยอมหัน จึงรีบตามไปดูว่าเป็นใคร
เฮ้ย
แต่ด้วยความมืด
ฮะเดี๋ยวนะ
ทำให้คลาดสายตา
Lollipop 4 Robux
มองไปทางไหนก็เจอแต่ จังหวะนั้น
Lollipop 4 Robux
ไฟบนหัวก็ติดขึ้น
อ๋อ อันนี้คืออะไรอ่ะ
ดึงสายตาให้มองไปที่ปลายแสง
เอามาก่อน
ขจรเห็นชายไร้เกงเก่าข้างๆแต่มือหนึ่งหิ้วหัวชายแก่
ไอ้ที่แบบ ขึ้นมาใหม่ ไม่มี
ส่วนอีกมือหิ้วหัวหญิงแก่ ที่กำลังแลบลิ้นริ้นปากมองมา ขณะที่ขจรนอนรอลุงเพชรอยู่ข้างๆซึ่งแกก็ยังไม่กลับมาเสียที
My God
ลุงเพชรก็ได้กลับมาพอดี เขาเลยรีบบอกแก
อัปเดตนี้มันเล่นยังไงนี่
เข้าไปในสวนยาง ส่วนขจรก็ลังเลอยู่ครู่หนึ่ง
ดิสโก้ 10,000 ล้านเป็นที่เรียบร้อย
ก่อนจะตัดสินใจตามเข้าไปด้วย
ตรงนี้ไม่ติดสายฟ้ามากเลยเหรอ ตรงนี้ติดไหม ไม่ติด นี่ตรงนี้ติด แล้วทำไมอันนี้ไม่ติดล่ะ
ลุงเพชรกับขจรวิ่งมาทัน
อ๋อมันตกลงมาตรงนี้
แกเห็นลุงเพชรคลานเหยียบที่กลางอกของหัวกระโมย
เพื่อทำไมมันขยับอีกนิดนึง อีกสักนิดนึงก็ยังดี
วิ่งหันมา
มันลงตรงนี้ด้วย
รีบหยิบตะกรุดออกมา ชูต่อหน้าผีหัวขาดสองผัวเมีย ไปไหนแล้ว มันมองลุงเพชรเหมือนจะไม่ยอม
ติดดิสโก้ไหม
แต่สร้อยตะกรุดในมือแก
ไม่ติด
ทำให้มันคลานออก แล้วค่อยๆเดินถอยหลังหายเข้าไปในป่ายางเป็นบ้าเอา โดยลุงเพชรเองก็ไม่ได้ว่าอะไร เพราะนี่ไม่ใช่ครั้งแรก และก็คงสามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ
นี่คืออะไร
ใครที่ไม่อยากพลาดความลับสุดหลอน
ชอบเสียงอะ
กดสมัคร Membership เข้ามาเป็น
คุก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 ลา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 วา มีที่เทรดไหม
จะได้เข้าถึงคลิปเบื้องหลังที่ไม่เคยมีใครเห็น และซีจากทีมงานหลอนไดอารี่
ไม่มีอะ ที่เทรดอยู่ไหน
ดูคลิปแรกก่อนใคร และสิทธิพิเศษอื่นๆอีกมากมาย
ที่เทรด ที่เทรด
เพียงกดเข้าไปที่ช่องหลอนไดอารี่ แล้วกดปุ่มสมัครตามในคลิปนี้ได้เลย
ไม่มี เขาบิด
ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ชาวหลอดแฟรี่
เปิดเครื่องใหม่
มันเกิน
เต้ ไปเปิดเครื่องใหม่ เปิดเครื่องใหม่
โคตรมัน กดจนมัน
ดูดิ เดี๋ยวแม่หนูก็นอนตีหนึ่งตีสองอีกวันนี้
เหลืออีก16 นาที หมีเมียมือแม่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 
มันใช้ไม่ได้เราจะไปใช้ต่อ
มันคือสถานะอะไรกัน
ก็ทิ้งไปเลย มันใช้แล้วแพ้ก็จะไปใช้ต่อ
อีลาโซดาวปั๊บ อาโออาอาโอเออา
ก็มันใช้ไม่ได้ก็ทิ้งไปเลย ไม่เสียได้
แล้วมาสเตอร์มีเท่าไหร่
คือถ้ามันคันหัว ยังไงมันก็ใช้ไม่ได้แล้ว
เฮ้ย อ๋อ มาสเตอร์มี7 อัน เอามันไหนเจนทะเล เฮ้ย เอมเบอร์ลิลลี่ ทำไมมันจะขนาดนั้น ไม่มีต้นใหม่ <coughs> ขอจบคลิปไปเท่านี้ ด้วยตรงนี้ สวัสดีครับ เราไปพบกับช่องใหม่ ไปพบกับคลิปใหม่ บ๊ายบาย สวัสดีครับ